สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีพระสวยๆวัตถุประสงค์ดีๆมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมบุญอีกเช่นเคยครับ กับพระสมเด็จรุ่นแรกผงหยกเรืองแสงรุ่นโคตรเศรษฐีลุ่มแม่น้ำมูลหลวงตาขึมวรธัมโมวัดผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับปัจจุบันหลวงตาขึมท่านอายุเจ็ดสิบห้าปีห้าสิบห้าพรรษาครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ครบเครื่องนะเก่งทุกทางนะทั้งทางเมตตามหานิยมทั้งแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับมีประสบการณ์ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งครับ พระสมเด็จเรืองแสงนะครับด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงตาขึมพิมพ์เต็มองค์ครับ องค์พระจะเรืองแสงนะครับในที่แสงน้อยนะครับหรือยามกลางคืนนะท่านไหนที่ได้ไปนะครับก็เอาไปเลี่ยมขึ้นคอสวยๆนะครับเวลาเดินไปไหนมาไหนนะครับก็จะโดดเด่นนะสะดุดตานะครับและที่สำคัญนะนี่คือรุ่นแรกนะย้ำนะครับนี่คือรุ่นแรกนะครับรอบที่แล้วนะครับผมได้พระกริ่งชนะจนของหลวงตาขึมมานะครับยอดสั่งจองนะครับเต็มภายในระยะเวลาไม่ถึงสิบชั่วโมงนะครับผมคิดว่าพระสมเด็จรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นเช่นกันครับนะฮะสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะร่วมก่อสร้างพระใหญ่ริมแม่น้ำมูลนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับรุ่นนี้นะครับเราจะได้ลุ้นนะครับสามรายการนะครับจะเป็นเนื้อเรืองแสงในเวลากลางคืนทุกองค์นะครับแต่ว่าเขาจะมีสามรายการนะครับให้เราลุ้นกันก็คือหนึ่งนะครับเป็นเนื้อผงหยกเรืองแสงฝังพลอยใหญ่สอง เนื้อผงหยกเรืองแสงฝังพลอยเล็กสามเนื้อผงหยกเรืองแสงโรยเพชรหน้าทั่งนะครับได้ลุ้นตะกรุดทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง องค์ และได้ลุ้นตะกรุดเงินอีกยี่สิบสี่องค์ครับนะครับร่วมบุญเช่าบูชานะครับเพียงลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรับหนึ่งลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทรับสองลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทรับสามลุ้นเจ็ดร้อยบาทพร้อมโอนเงินผมจะส่งให้ฟรีครับใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ เก็บเงินปลายทางนั้นมีค่าส่งเจ็ดสิบบาทครับ สำหรับพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับรุ่นนี้นะครับปลุกเสกถึงห้าวาระนะครับวาระที่หนึ่งนะครับปลุกเสกในวันที่ห้าสิงหาคมนะครับรวมพระเกจิอาจารย์นะครับวาระที่สองนะครับปลุกเสกในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับปลุกเสกโดยหลวงตาขึมนะครับวาระที่สามนะครับวันนี้นะครับวันที่เก้ากันยายนนะครับรวมพระเกจิอาจารย์ปลุกเสกในโบสถ์หลวงปู่หมุนนะที่วัดบ้านจานนะครับวาระที่สี่นะครับก็วันนี้เช่นกันนะครับเก้ากันยายนปลุกเสกโดยหลวงปู่ทองวัดหนองเรือนะครับวาระที่ห้านะครับวันที่เก้ากันยายนนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อชิดวัดบ้านสนวนนะครับ นะวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบกันยายนนะครับทางคณะผู้จัดสร้างนะครับ จะดำเนินการจัดส่งพระมาให้ผมนะครับคาดว่าคงไม่เกินวันอังคารที่สิบสามกันยายนนี้นะครับพระน่าจะพร้อมจัดส่งให้ลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านนะครับนะท่านไหนอยากจะร่วมบุญเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับพระสมเด็จรุ่นแรกผงหยกเรืองแสงรุ่นโคตรเศรษฐีลุ่มแม่น้ำมูลนะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชานะครับไว้ที่หน้าจอนะครับก็จะมีเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด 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 แปดนะครับหรือจะเพิ่มเพื่อนผ่าน ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่หน้าจอนี้ก็ได้ครับหรือท่านไหนสะดวกสแกน คิว อาร์ Code อยู่ที่หน้าจอนี้เพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยครับสำหรับคุณลุงคุณป้านะคุณตาคุณยายนะท่านไหนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลนะครับที่ผมนะตูมตามได้รีวิวไปนะครับแต่ว่าท่านไม่สะดวกโอนเงินนะครับไม่มีแอปโอนเงินโอนเงินไม่เป็นนะท่านไม่ต้องกังวลไปนะครับทางศูนย์พระเครื่องของตูมตามรีวิวพระนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านโดยเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันครับสุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ปฏิธรรมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัทธังนังสัมมาสัมพุทธานัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุขติ โต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสา